สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ เมื่อต้นปี เราไปร่วมกับสำนักงานเขตแล้วก็ผู้นำชุมชนไปปลูกผักที่วัดวชิรธรรมสาธิตวรวิหารเพื่อสร้างแหล่งอาหาร แล้วผ่านมานี้ผักก็เพิ่งโตนิดเดียวเองนะคะ วันนี้ก็เลยคิดมีความคิดว่าเราจะทำ หัวอาหารไปรดน้ำ วันนี้ก็เลยคิดค้นส่วนส่วนผสมขึ้นมาก็คือ น้ำเปล่าพวกนี้เราลองไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ใช้น้ำกรอง ที่รองไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้เราก็ใส่ขวดเอาไว้ นี่นะคะ เราใส่ขวดเอาไว้ประมาณเจ็ดขวด นี่นะคะ แล้วเราก็ ลองน้ำ ลองน้ำเปล่าใส่ขวดนี้ไว้แล้วเราก็จะเอา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือกระทิงแดงก็ได้นะคะ ผสมไปในน้ำเพื่อเป็นหัวอาหาร นี่นะคะ เราจะเท เดี๋ยวเอาลากขวดกันหน่อย เพื่อเป็นหัวอาหาร แล้วเราก็จะใส่ ผงชูรส หัวอาหารนี้เราจะใส่ผงชูรสไปประมาณสามช้อนนะคะ นี่ใส่ไปสองช้อนแล้วนะคะ นี่จะใส่ช้อนหนึ่ง เราจะเอาแบบเบาบาง นะคะ นี่ก็คือสูตรที่หนึ่งที่ วันนี้จะทำน้ำหัววิตามิน ไปรดผัก เราจะเขย่า นะคะเขย่าให้ ผงชูรสที่ผสมกับเครื่องดื่มชูกำลัง อ่ะละลาย นี่ละลายหมดแล้วนะคะ เราก็จะผสมน้ำในขวดลงไป เราผสมลงไปในในขวดน้ำเลยนะคะ เพื่อจะเอาไปรดน้ำผัก ผักจะได้งอกงาม เท่ากับว่าเราให้วิตามินลงไปในดินนะคะ ขวดอะไรเอ่ย ปกติที่นี่ก็ไม่ค่อยได้ดื่มน้ำอัดลมหรอกนะคะ ส่วนมากจะดื่มน้ำเปล่า เก็บขวดจากที่วันก่อนนี้ไปเลี้ยงน้ำอัดลมพระเณรที่วัดตะพานมา ก็เก็บขวดกลับมาเพื่อจะจะใส่น้ำไปรดน้ำต้นไม้ โอเค เดี๋ยวเราจะ ใส่ถุงแล้วก็ พยายามบรรทุกขึ้นรถไปนะคะ จะต้องใช้เชือกผูก ถุงจะได้ไม่ล้ม ถ้าไม่มีรถคันนี้ก็ไม่มีปัญญาจะไปทำกิจกรรมที่ไหน วันหนึ่ง เดินเยอะค่ะ เดินเยี่ยมผู้ป่วยเข้าบ้านนู้นออกบ้านนี้ ตรวจฝาท่อระบายน้ำ ตรวจหลอดไฟฟ้าดับ วันหนึ่งเดินในหมู่บ้านหลายรอบ เมื่อวานก็ดูเรื่องหลอดไฟฟ้าดับ ถ่ายรูป แล้วก็ตรวจฝาท่อที่ชำรุดอาการหนัก ต้องค่อยๆแก้ไขพัฒนาในชุมชนด้วยค่ะ เพราะว่าฝาท่อระบายน้ำมันอยู่ตรงกลางถนนนะมันก็ชำรุด สาธารณูปโภคเนี่ยมันจะเปลืองมาก เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปรดน้ำผักกันนะคะ
อย่างเดียวเหรอ
มีผักบุ้งจีน
อ๋อไม่มีปัญหาสบายมาก <laughs> ครับผมโอเค
ในซอกนี้มีผักบุ้งจีน
โอเค
ที่ผอ.เขตปลูกเอาไว้ที่เขตอะงามงาม อันนี้น้ำทำเป็นหัวหัวอาหารมานะเนี่ย
ครับ
ผักกาดขาวมันบอบบางด้วย แล้วผักบุ้งจีนมันก็ชอบน้ำอ่ะนะ
ครับอาจารย์
เนี่ยเดี๋ยวเอาหัวอาหารลดไป ให้วิตามินเขาหน่อย นึกว่าไม่มีใครอยู่ซะอีกกลับเงียบเหงาเลย ดีมาเจอ เนี่ยผักกาดขาวมันก็โตเหมือนกันแต่มันไม่งามเนาะ
ครับ
อันนี้ผักกาดหอมหรือเปล่า
อากาศขาวใหญ่ครับ
ผักกาดขาวใหญ่เหรอ
ครับผม
ก็ป้ายมันหายไปหมดแล้วอ่ะ เดี๋ยวเอาวิตามินมาลงตรงนี้เยอะหน่อย พวกก็เครื่องดื่มชูกำลังกับผงชูรสไง เป็นสูตร แล้วก็จะมี เปลือกไข่ด้วย โอ้ยกล้วยอ้วนมากเลย เช้าพอรถทุ่มๆมาแป๊บเดียวแดดแรงๆก็ไม่ไหว
ตอนเช้าตอนเช้ามีคนของเขตมารดให้ครับสองคน
อืม เอาฝ่ายรักษา ต้องพยายามลดให้วิตามินอาหาร เผื่อเขาจะงอกงามขึ้นมา นี่ผักคะน้า แปลงนี้น่าจะเป็นกะเพราโหระพา ดีที่โรยเมล็ดแล้วยังขึ้นน่ะ นี่ตรงนี้เป็น ผักกาดขาว นี่เดี๋ยวเราเอาหัวอาหารราดไป นี่น่าจะเป็นต้นมันหรือเปล่าคะวันนั้นจำได้ว่าที่เขตมาลงต้นมันเอาไว้ นี่ผักบุ้งจีน เดินไปรดต้นไม้ไปก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะ นี่ก็คือ โหระพาเนาะต้นนี้ ตรงนี้คือดงโหระพาแต่มันหงอย เดี๋ยวเราก็จะลด เอาวิตามินที่ทำมาเนี่ยลดให้ให้ในดินเนี่ย มีสารอาหารเผื่อมันจะฟื้นตัวงามขึ้นมา เผื่อทางวัดเขาทำประกอบอาหารกันทุกวันนะคะมื้อเพลอ่ะ เผื่อวันไหนขาดเหลือที่แถวนี้ไม่มีผักขาย แม่ครัวที่วัดเขาจะได้มาเด็ด ถ้าแม่ครัวไม่ที่วัดไม่มาเด็ดตรงนี้ก็จะมีชุมชน ทุ่งสาธิตอยู่ใกล้ๆข้างๆวัดเหลืออยู่แค่ไม่กี่หลังคาเรือน ปลูกเอาไว้ก็เป็นการสร้างแหล่งอาหารให้วัดและชุมชน ทำก็เพื่อประโยชน์ส่วนรวมนะคะ ช่วยกันดูแลค่ะ วัดพึ่งชุมชนชุมชนพึ่งวัด แล้วก็รดน้ำเสร็จแล้วนะคะ พืชผักสวนครัวที่มาสร้างแหล่งอาหารร่วมกับสำนักงานเขตเอาไว้ ทนความร้อนไม่ไหวก็ ขึ้นมาแล้วก็แห้งเหี่ยว เฉา แล้วก็ไม่ขึ้นเยอะเลยโรยเมล็ดไปก็ขึ้นแค่นิดหน่อยก็มี ก็ถ้ามีเวลาว่างก็จะเอาน้ำมาช่วยกันลดลด ดูแลแหล่งอาหาร เผื่อว่าพืชผักตรงนี้จะฟื้นตัวขึ้นมา วัดพึ่งชุมชนชุมชนพึ่งวัด ทุกที่ละค่ะมี มีวัด ที่ไหนก็แล้วแต่วัดจะต้องอยู่ใกล้กับคลอง ตรงนี้ไม่ใกล้คลองแต่ว่าด้านหลังอะ เป็นคลองเคล็บ แล้วก็จะมีชุมชนล้อมรอบ แต่แถวนี้ยังดีว่าเป็นหมู่บ้านจัดสรรบ้างชุมชนแออัดบ้าง คละคละกันไป ท่านที่ ชอบคลิป ในการทำจิตอาสา ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เสียงในโบสถ์เงียบแล้วพระสงฆ์ท่านคงจะสวดมนต์ทำวัดเย็นเสร็จแล้ว ท่านที่ได้เข้ามาชมคลิปเป็นครั้งแรกช่วยกดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะตอนนี้ก็ยังอยู่ภายในวัดนะคะนี่ก็คือโบสถ์ โบสถ์ของวัดวชิรธรรมสาธิตวรวิหารนะคะมีบวชนาคเขาก็จะมาเวียนกัน รอบโบสถ์หลังนี้ นะคะนี่ก็คือด้านหลังของวัดวชิรธรรมนะคะ ตรงนู้นก็เป็นโรงเรียนกศน ตรงนี้ก็คือวิหารจูบักกัง นี่ก็คือประตู ที่เมื่อสักครู่ได้ขี่รถ เข้าประตูนี้ไปเป็นรถน้ำผักด้านนี้นะคะ นี่ก็คือภายในวัดวชิรธรรม ที่วัดวชิรธรรมก็ยังมีคอกวัวคอกควายให้คนเขา มาซื้อ ผักเพื่อจะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะ นี่ก็คืออีกชีวิตชีวิตหนึ่ง ที่วัดก็เป็นเขตอภัยทานกันจริงๆนึกถึงชีวิตชีวิตหนึ่งเนาะ ชีวิตใครก็ มีค่าแล้วก็รักชีวิตกันทุกคน ตูวัดก็ยังสร้างไม่เสร็จ นะคะด้านนู้นก็เป็น อาศาลาที่เขาใช้สวดศพ มีศาลาหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ศาลาเจ็ดอยู่ทางด้านซ้ายมือทางวัดนะคะถ้าเข้าไปข้างในอาคารหลังสูงสูงสามชั้นนั่นก็คืออาคารที่เขาปฏิบัติธรรม พระฉันเพล จัด จัดงานกันก็เป็นด้านล่างจะไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงภัตตาหาร เช้าเพลหรือว่ามีประชุมก็ด้านล่างของศาลาใหญ่ด้านใน ตรงนี้ก็คือเจดีย์ของในวัดนะคะ คือศาลาบัวรอด ศาลาหก